สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนครูกิฟต์นะคะ
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วกับในเรื่องของการแสดงสร้างสรรค์ระบำชาวนานะคะ ในเรื่องของระบำชาวนาครูกิฟต์ได้ให้ชิ้นงานกับนักเรียนไปทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกให้นักเรียนประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการแสดงระบำชาวนา สอง ชิ้น ก็คือมีเคียวแล้วก็มีข้าวค่ะ ส่วนชิ้นที่สองจะเป็นของสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูกิฟต์ให้เป็นชิ้นงานอยู่ท้ายคลิปนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่ง อย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ
และในสัปดาห์นี้ครูกิฟจะขึ้นเรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องอะไรนั้น นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูกิฟจะมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ นาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นศิลปะการแสดงประกอบดนตรีของไทย อย่างเช่น ฟ้อน ระบำ รำโขน แต่ละท้องถิ่นก็จะมีชื่อเรียกและมีลีลาท่ารำการแสดงที่แตกต่างกันออกไป สาเหตุหลักก็มาจากภูมิประเทศ ภูมิอากาศของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็จะมีเป็นประเภทระบำ รำฟ้อนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ครูกิฟจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยหนึ่งประเภท นั่นก็คือประเภทระบำค่ะ ความหมายและความเป็นมาของระบำนะคะ ระบำเป็นศิลปะการไล่ลำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่เป็นชุด ความงามของการแสดงระบำอยู่ที่ความสอดประสานกลมกลืนกันด้วยความพร้อมเพรียง การแสดงมีทั้งมีเนื้อร้องและไม่มีเนื้อร้องค่ะ จะใช้เพียงดนตรีประกอบเพียงอย่างเดียวนะคะ คำว่าระบำจะนำคำว่าฟ้อนและเซิ้งเข้ามารวมไว้ด้วยกัน และวิธีการแสดงจะไปในรูปแบบเดียวกัน แตกต่างกันตรงที่ว่าวิธีการร่ายรำและการแต่งกายตามระเบียบประเพณีท้องถิ่น ระบำจะแบ่งออกเป็นสองชนิด คือระบำแบบดั้งเดิมหรือระบำมาตรฐาน และก็ระบำปรับปรุงขึ้นมาใหม่ หรือระบำเบ็ดเตล็ดค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะครูกิฟเตรียมการแสดงประเภทระบำมาให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกันหนึ่งชุดการแสดงนะคะ แต่จะเป็นชุดการแสดงอะไรนั้น เราไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับความรู้ในเรื่องของระบำที่ครูกิฟนำมาให้นักเรียนวันนี้นะคะ เป็นในเรื่องของระบำไก่นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับระบำไก่กันดีกว่านะคะ ระบำไก่เป็นชุดการแสดงที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ประกอบการแสดงในละครพานทางเรื่องพระลอค่ะ เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์อันเป็นวรรณคดีชิ้นเอกเรื่องหนึ่ง และการแสดงระบำไก่ปรากฏอยู่ในตอนที่นิยมเรียกกันทั่วไปว่าพระลอตามไก่ค่ะ โดยมีเนื้อเรื่องย่อดังนี้ค่ะ พระเพื่อนพระแพงเจ้าหญิงแห่งเมืองสอง สั่งให้นางรื่นนางโรยสองพี่เลี้ยงไปเร่งรัดให้ปู่เจ้าสมิงพรายนั้น ใช้เวทมนต์คาถาไปล่อพระลอมา ปู่เจ้าสมิงพรายจึงใช้ผีสิงลงในไก่แก้วและไก่บริวารค่ะ แล้วก็ใช้ให้ไก่แก้วเนี่ยไปล่อพระลอมา ซึ่งพระลอกับพี่เลี้ยงก็คือนายแก้วและนายขวัญค่ะกำลังเดินทางมาหาพระเพื่อนพระแพง พระลอเห็นไก่แก้วก็เกิดชอบ แล้วก็เกิดการไล่ตามจับ ไก่แก้วก็หนีและล่อให้พระลอเข้ามายังเมืองสองค่ะ ในตอนนี้นะคะ จะมีไก่แก้วและไก่บริวารออกมาร่ายรำในเพลงระบำไก่ค่ะ ลักษณะรูปแบบการแสดงของระบำไก่นะคะ ระบำไก่มีลักษณะรูปแบบการแสดงอยู่สองแบบค่ะ คือแบบแรกนะคะ เป็นการแสดงประเภทระบำที่มีลีลาท่ารำเลียนแบบกิริยาของไก่ ลักษณะรูปแบบการแสดงเป็นระบำเบ็ดเตล็ดชุดหนึ่งที่ใช้ในแสดงโอกาสต่างๆค่ะ และแบบที่สองนะคะ เป็นการแสดงประกอบการแสดงเรื่องพระลอค่ะ โดยมีไก่แก้วและไก่บริวาร ไก่จะออกมารำรวมกัน แล้วไก่แก้วก็จะเป็นคนที่เข้าไปล่อพระลอให้ไปหาพระเพื่อนพระแพงค่ะ ลักษณะการรำจะเป็นการรำเลียนแบบท่าทางของไก่ เมื่อพระลอตามไก่แก้วแล้วไก่บริวารก็จะบินเข้าไปค่ะ การแสดงของระบำชุดนี้นะคะ จะถ่ายทอดให้เห็นถึงความงดงามของท่ารำ แล้วก็ท่ารำที่เลียนแบบอากัปกิริยาของไก่ ประกอบกับบทร้องและเพลงบรรเลงอย่างไพเราะค่ะ เนื้อร้องเพลงระบำไก่นะคะ เป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ค่ะ ทรงนำบทละครเรื่องลิลิตพระลอมาสร้างและปรับปรุงเป็นบทละครค่ะ ส่วนทำนองนะคะ จะใช้ทำนองลาวเซิงหรือลาวจ้อยค่ะ ในการแสดงระบำไก่นะคะ ก็จะมีเนื้อเพลงด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้ความหมายของเนื้อเพลงระบำไก่เขาหมายถึงอะไร เขาหมายถึงขนไก่งามสีแดงละเลื่อผสมกับสีเขียวมันระยับ ปีกของไก่สลับสีเบญจรงค์ก็คือห้าสีค่ะ งดงามด้วยลวดลาย ขอบตาสีแดงชาด มีหงอนสวยงาม ขันได้ไพเราะ มีเดือยสีเหลือง และเท้าทั้งสองมีลวดลาย งดงามดั่งทองเนื้อแท้ มีลวดลายฉลุ ลงสีงดงาม ปู่เจ้าสมิงพรายสั่งให้ผีลงสิงไก่ แล้วให้ไปล่อพระลอมาค่ะ สำหรับวงดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงระบำไก่นะคะ ได้แก่วงปี่พาทย์ไม้นวม ขนาดของวงจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของโอกาสในการแสดงค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้าได้ด้วยนะคะ วงปี่พาทย์เครื่องห้าประกอบด้วย ปี่ใน ระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ กองทัด ตะโพน แล้วก็ฉิ่งค่ะ ลักษณะการแต่งกายของระบำไก่นะคะ จะใส่เสื้อคอกลมแบบผ่าหน้า ติดกระดุมแขนสั้น ใช้เศษผ้าตัดเป็นริ้วๆ ลองจินตนาการว่าเป็นขนไก่นะคะ ติดรอบๆกับตัวเสื้อ ไก่แก้วจะเป็นสีขาว ส่วนไก่บริวารจะเป็นสีต่างๆ อย่างเช่นสีแดง สีเหลืองค่ะ ส่วนกางเกงจะใส่กางเกงขายาวแบบสามส่วนรัดครึ่งน่องค่ะ จะมีสีเดียวและลักษณะเดียวเหมือนกับเสื้อเลย ส่วนหางจะทำด้วยกระดาษแข็งวาดเป็นลวดลาย หรืออาจจะปักให้สวยงามด้วยดิ้นหรือเลื่อมค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นกรองคอ กรองคอจะทำด้วยผ้าตาดสีเหลืองทองค่ะ กรองคอก็คือในรูปนะคะ ที่อยู่ตรงคอนั่นเองค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ จะเป็นจี้นางทำจากผ้าหรือโลหะชุบทองค่ะ จี้นางหรือที่เราอาจจะรู้จักกันว่าสร้อยนั่นเองค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็นข้อมือและข้อเท้าทำจากผ้าปักดิ้นและเลื่อมค่ะ ส่วนชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้านะคะ จะเป็นศีรษะที่ทำเป็นรูปหัวไก่ สวมเปิดหน้า มีกระบังหน้าติดเป็นกรอบให้สวยงามค่ะ ไก่แก้วจะเป็นสีขาว ไก่บริวารจะเป็นสีต่างๆ อย่างเช่นสีแดงหรือสีเหลืองนะคะ สำหรับโอกาสที่ใช้ในการแสดงนะคะ เดิมจะใช้ประกอบการแสดงละครพันทางเรื่องพระลอค่ะ ในตอนที่เรียกว่าพระลอตามไก่ ต่อมาเนื่องจากการแสดงชุดนี้มีท่ารำที่สวยงาม และมีบทเพลงที่ไพเราะ จึงนิยมนำมาแสดงให้ชมกันโดยทั่วไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ครูกิฟก็มีตัวอย่างการแสดงระบำไก่มาให้นักเรียนได้ชมกันด้วยค่ะ แต่ตัวอย่างที่ครูกิฟนำมาให้นักเรียนได้ชมนั้นเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นระบำเบ็ดเตล็ดนะคะ เราพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะคะ
สร้อยแสงแดงระ ยคนเขียวลาย รายับ ปีกสลับเป็นจะลงเหลื่อมลายยงหงสบาท ขอบกาชาติพระพริงสิงคลิงงอน ไกลกัน คันคันเสียงเอาใจ เอื่อยอ่อนใจ สีลำยอง สองเท้าเทียมนพมาศปานชลุชาติทารกปูก็ใช้ ให้ผีลงผีก็ลงแก่ไก่ ไก่แก้วใส บ่ มีกลัว หกหกห่วง องอาจ พันตีปีกองร้องเลื่อยเฉยชาชาน
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดระบำไก่ที่ครูกิฟต์นำมาเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนได้ชมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การแสดงชุดระบำไก่ เห็นไหมคะว่าการแสดงชุดระบำไก่เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงลีลาการไล่รำของฝูงไก่ที่สวยงามน่ารักชุดหนึ่งเลยนะคะ การแสดงระบำไก่นะคะ ประดิษฐ์ท่ารำโดยอาจารย์ละมุนยมคุปนะคะ เพลงประกอบการแสดงระบำไก่นะคะ จะใช้เพลงลาวเซิงหรือที่เรารู้จักกันว่าลาวจ้อยนะคะ และเหมือนเดิมนะคะครูกิฟต์มีชิ้นงานในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยอยู่ท้ายคลิปด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดนะคะ ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้ส่งการบ้านกับคุณครูนะคะ ในสัปดาห์นี้นักเรียนก็จะต้องส่งทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ ใครที่จำไม่ได้ว่าเอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้งานชิ้นไหนไป หรือว่าอาจจะจำไม่ได้ว่าตัวเองขาดงานชิ้นไหนบ้าง ให้นักเรียนนะคะ กดเข้าไปที่ไลน์กลุ่มของตัวเองนะคะ จากนั้นให้หาคำว่าลิงก์แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าลิงก์นะคะ ในนั้นเนี่ยจะมีลิงก์การสอนที่คุณครูเคยส่งไปให้ และชิ้นงานของคุณครูนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปการสอนค่ะ นักเรียนสามารถดูได้เลยว่าตัวเองขาดชิ้นงานไหนบ้างนะคะ ทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะ นักเรียนจะสร้างเป็นอัลบั้มไว้ในไลน์ก็ได้เพื่อสะดวกต่อการเช็คงานค่ะ แล้วเช่นเคยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ด้วยความห่วงใยจากครูกิฟต์นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับชิ้นงานในสัปดาห์นี้นะคะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนอ่านข้อความที่กำหนดให้ แล้วเขียนเครื่องหมายถูก ลงหน้าข้อความที่ถูก แล้วก็ให้เขียนเครื่องหมายผิด ลงหน้าข้อความที่ผิดค่ะ อย่างเช่น ระบำไก่เป็นชุดการแสดงในละครเรื่องพระลอ ถ้าหากนักเรียนคิดว่าใช่ ให้ติ๊กถูกลงไป แต่ถ้าไม่ใช่ ให้กากบาทนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูได้เลยค่ะ ครูกิฟต์รอตรวจงานอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ